อันเล็กนะคะ ไม้หนีบผ้าอันเล็กนะ โป้งนางนะคะ แล้วก็โป้งก้อยค่ะ ค่ะ นอกจากกล้ามเนื้อกลุ่มงอแล้วนะคะ หรือการกำมือแล้วเนี่ย เราควรที่จะเพิ่มแรงเหยียดของมือด้วยนะคะ อุปกรณ์ก็ง่ายๆเลยค่ะ ก็คือหนังยางนะคะ หนังยางแกงธรรมดาเลย อาจจะหา หนึ่ง วงหรือ สอง วงก็ได้นะคะ ตามความสามารถเนาะ จากนั้นเอามาคลุมที่มือของเราแบบนี้นะคะ แล้วค่อยๆง้างออก ค้างไว้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วหุบนะคะ ทำประมาณ สิบ ครั้งนะคะ
ผู้สูงอายุใช้ยาเท่าที่จำเป็น และวิธีนี้จะมีประโยชน์อย่างมากในกรณีเจ็บป่วยฉุกเฉิน เมื่อมีข้อสงสัยเรื่องยาควรปรึกษาแพทย์หรือเภสัชกร เช่น รับประทานยาหรือผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนั้นได้ไหม จะหยุดยาได้หรือไม่ ไม่ควรหยุดยาด้วยตัวเองนะคะ
อ๋อ ลุงเข้าใจละ ขอบใจนะหนู ดีเหมือนกัน ลุงจะได้ใช้ยาเท่าที่จำเป็นสักที
เพียงเท่านี้ผู้สูงวัยยุคใหม่ก็สามารถใช้ยาได้อย่างปลอดภัยและเป็นประโยชน์ต่อสุขภาพค่ะ
ไม่เป็นไรกลับบ้านเถอะไม่เป็นไร ไม่เป็นไรผมไม่เป็นไรก็ไม่เป็นไรพี่กลับบ้านกลับบ้าน
สวัสดีครับ อาม่าเป็นยังไงบ้างยังเจ็บอยู่ไหม
ไม่เจ็บ
แต่จากผลตรวจเนี่ย หมอพบว่ากระดูกสันหลังของอาม่ายุบตัวจากการกระแทกอย่างรุนแรง เวลาเดินเนี่ยมีอาการปวดหลังจนแทบเดินไม่ได้เลยใช่ไหมครับ
เดินได้ปกติ
อืม น่าจะเจ็บอยู่นะ
ไม่เจ็บ
ไหวจริงอ่ะ
ชิวๆจิ๊กจิ๊ก
อืม
เฉยเฉย
อืม หมอรู้นะ บอกหมอเถอะ
ไม่บอก
เวลาลุกหรือนั่งเนี่ยลำบากจนเจ็บจี๊ดแทบทรุดเลยใช่ไหมครับ
ไม่เจ็บเดี๋ยวลุกให้ดู ระวังครับ อย่าดื้อสิเชื่อหมอหน่อย
อาม่าหกล้มแต่ไม่ยอมบอกคนที่บ้านใช่ไหมครับ
ฮ่า ก็วันนั้นรีบไปหน่อยไม่ทันได้ระวัง
จากผลตรวจเนี่ย จะได้จะได้จาก
เดี๋ยวนะกำลังคิดว่าวิธีออกกำลังกายเราอยู่จากข้างล่างนะ
ข้างล่างไง
อืมโอเค
รูป ข้างล่างสุดปะ
ปัญญา ตุ้มเลยเลย อ่าถ้าไหวนี่ก็
ลุงเข้าใจละ ขอบใจนะหนู
อ่า อ่า เดี๋ยวมายืดเส้นยืดสายกันนิดนึงนะครับสักห้านาทีนะครับ อ่าลุกขึ้นยืนได้เลยนะครับลุกขึ้นยืนได้เลยนะครับสักห้านาทีนะครับทำตาม ทำตามใส่คนใส่เสื้อสีม่วงนะครับอ่ายืดเส้นยืดสายกันนิดนึง เดี๋ยวให้นะ อ่าโยกหัวนะครับเดี๋ยวจะมียักไหล่ด้วย อืม อ่า ยักไหล่นะครับ <coughs> ตรงกลางสองทีนะครับ อ่าตรงกลางสองที ด้านข้างอย่างละครั้งนะครับ ตรงกลางสองครั้งครับ อ่าโน้มลงเนาะครับ เท่าที่ทำได้นะครับก้ม ไม่ต้องก้มเยอะมากนะครับ ครับ ตรงข้างนี้ก็ได้ครับข้างนี้ก็ได้ ให้เดดันขึ้นมาได้ก็ได้นะครับ อ่ามองปลายมือนะครับมองปลายมือที่ปลายมือ โยกครั้งครั้งละสี่ครั้งนะครับครั้งละสี่ครั้ง เอาขวาก่อนครับ อ่าเปลี่ยนข้างครับเปลี่ยนข้าง อ่า ยกขาสลับกันนะครับกับแขนสวนกันนะครับอ่า อ่าลำไทยนะครับ อ่าชกมวยนะครับ อ่าซ้ายขวาได้หมดแล้วครับ อ่าท่าแจวเรือนะครับอ่าครั้งละสองที อ่ายกขาได้เท่าที่ทำได้นะครับยกไได้ ไม่ต้องยกสูง ครับ ครับ ยืนหน้าโซฟาทำก็ได้นะครับ อ่าท่าเหวี่ยงแหนะครับจากล่างขึ้นบนนะครับ ครั้งละสี่ทีนะครับ ยืนหน้าโซฟาได้เลยนะครับ อ่าเปลี่ยนข้างครับเปลี่ยนข้าง อ่าท่าดำนาครับก้าวก้าว ก้าวมาข้างหน้าหนึ่งก้าวนะครับกระดกขาขึ้นนิดหน่อยนะครับ อ่า ช้อนมือกระดกขึ้นนิดนึงนะครับ อ่าท่าสุดท้าย ครับ หายใจลึกๆยาวๆช้าๆนะครับ ครับขอบคุณครับ เชิญนั่งเลยครับเชิญนั่งครับเชิญนั่งครับจบแล้ว แหม โอเค คือ อ่า เหนื่อยนิดหน่อยเนาะประมาณห้านาทีนะครับอันนี้เป็นเมื่อกี้ขอเป็นสิบสอง สิบสองท่าของสสสนะครับสามารถเข้าไปใน YouTube ได้นะครับก็พิมพ์คำว่าท่าออกกำลังกายสิบสองท่านะครับมันก็จะขึ้นมาเนาะเราสามารถทำได้ มันจะมีทั้งห้านาทีนิดๆกับ อ่าวนไปเรื่อยๆนะครับซ้ำกันเนาะอ่ะทีนี้เราจะมา อ่าทุกวันเวลาแปดโมงนะครับถึงแปดโมงครึ่งนะครับก็จะมี อ่าพยาบาลสลับหมุนเวียนกันไปมาให้ความรู้กับผู้สูงอายุนะครับที่มารับบริการที่นี่เนาะก็วันนี้ จะเป็นหัวข้อเรื่องเกี่ยวกับ อาหารที่ช่วยให้เรานอนหลับได้ดีขึ้นอ่าโดยไม่ต้องไปทานยาทานเยอะอะไร ให้ให้เยอะเนาะอ่ะผมถามนิดนึงเนาะนะใครใครในที่นี้มีปัญหาเรื่องการนอนหลับบ้างครับยกมือมีไหมฮะ มีใช่ไหมครับ ทาทานยาไหมครับทานยา ทานยาทุกวันไหมครับ เกือบทุกวันอ่าทานมานานไหมฮะ ทานกี่ปีฮะ ทุกปี ถึงปีไหมถึงปีไหม อ่ายายาเป็นประเภทไหนฮะ อ่าโอเคยาที่ คลายความวิตกกังวลใช่ไหมครับอ่าคุณหมอให้มาเนาะ ครับอ่านี่แหละครับแต่ไม่ไม่ได้ทานทุกวันใช่ไหมไม่เออ อ่าทานเมื่อมีปัญหาที่แบบนอนหลับยากๆใช่ไหมฮะแล้วก็นอนแล้วก็ถึงจะกิน อ๋อหรือว่าถ้าเปลี่ยนสถานที่ก็ได้นะครับเปลี่ยนสถานที่นอนอ่ะ เช่นเวลาไปเที่ยวอะไรเงี้ยครับถ้ามันนอนไม่นอนหลับยากก็กินซะหน่อยอะไรเงี้ย แต่ถ้าผมไม่อยากให้ให้กินทุกวันเนาะเพราะว่าการที่ทุกวันเนี่ยมันจะทำให้การใช้ยาเรากินต่อเนื่องเนาะแล้วมันแล้วมันจะมีผลต่อ ต่อเรื่องอะไรต่างๆเช่นความจำอะไรเงี้ยมันจะไม่ค่อยดีมากมันจะลดลงอืมเนาะแล้วก็มันจะติดยาด้วยไปเรื่อยๆเนาะอ่ะอาหารนี่แหละมันจะช่วยได้สำหรับ อ่าจะให้คำแนะนำไปแล้วก็ลองไปลองไปทานดูนะครับว่า ว่ามันได้ผลไหมหรือว่าอะไรเออลอง ก็คือสลับหมุนเวียนไปเรื่อยๆนะครับทั้งห้าทั้งแปดตัวนี้นะทั้งแปดอย่างนี้นะครับสามารถ สามารถได้เลยนะครับอ่าตัวแรกนะครับตัวแรก อาหารตัวแรกก็คือน้ำผึ้งครับน้ำผึ้งอ่าน้ำผึ้ง น้ำผึ้งนี้ในที่นี้ อ่า ชงลักษณะคล้ายๆเป็นเครื่องดื่มครับคล้ายๆกับเครื่องดื่มอุ่นๆเวลาตอนค่ำๆหรือตอนตอน เย็นๆก็ได้แล้วแต่นะครับอ่าในตัวน้ำผึ้งนี้นอกจากจะมีวิตามินหรือเกลือแร่ที่ ที่ที่มีประโยชน์แล้วเนาะมันก็จะมีสาร สารตัวหนึ่งที่ช่วยให้ให้ให้นอนหลับได้ดีขึ้นเนาะเดี๋ยวผมจะพูดต่อไปนะครับว่าสารตัวนี้อะไรนะครับทั้งทั้งหมดเลยนะครับมันจะมีสารตัวนี้เนาะ อ่าก็คือผสมในน้ำอุ่นก็ได้ครับน้ำธรรมดาก็ได้นะครับ ชงไม่ต้องหวานมากอ่าไม่ต้องแบบหวานเยอะๆอะไรอย่างงี้เนาะเพราะว่าบางท่าน ผู้สูงอายุบางท่านเป็นเบาหวานเนี่ยครับอาจะชงหวานไม่ได้เนาะอ่าก็ต้องชงไม่เจือจางหน่อยนะครับไม่ต้องหวานมากเนาะ อ่าเอาชงมื้อเย็นๆหรือค่ำๆก็ได้นะครับมันจะรู้สึกได้นอกจากได้วิตามินแล้วมันจะ สารในน้ำผึ้งอีกตัวหนึ่งที่บอกว่ามันจะช่วยให้เรานอนหลับได้ดีขึ้นมันจะทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายได้ดีแล้วมันจะทำให้ช่วยให้เรานอนหลับได้ดีขึ้นเนาะอ่าอันนี้ทานได้เลยนะครับอ่า ตัวที่สองเนาะตัวที่สองคือไข่ต้มอ่าพูดง่ายๆไข่ต้ม ไข่ต้มเรารู้จักกันในอาหารที่ตอนเช้าตอนเช้าหรือกลางวันที่เรากินเนาะอ่า มันจะเป็นสารอาหารที่เป็นประเภทโปรตีนที่เรากินทุกวันเนาะเพื่อสร้างเพื่อให้ร่างกายมันสร้างกล้ามเนื้อขึ้นเนาะ อ่าในไข่ต้มก็เหมือนกันครับนอกจากได้สารอาหารที่เป็นโปรตีนแล้ว มันก็จะมีสารที่ช่วยให้เรานอนหลับได้ง่ายขึ้นด้วยเนาะ อันนี้ผมเน้นเรื่องอ่าเน้นทาน เน้นทางช่วงตอนเย็นนะครับหรือตอนค่ำเนาะไม่เกี่ยวตอนเช้าหรือตอนตอนกลางวันนะอ่าตอนกลางวันหรือตอนเที่ยงกินเป็นเป็นกินเป็นปกติ อันนี้กินตอนเย็นหรือตอนค่ำๆแล้วแต่เราเนาะอ่า ในสารเหมือนกันที่ผมบอกเมื่อกี้ไข่ต้มนอกจากได้สารที่เป็นโปรตีนแล้วจะมีสารที่ช่วยให้เรานอนหลับได้ได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับอ่า ตัวที่สองตัวตัวต่อไปก็คือข้าวโอ๊ตอ่าข้าวโอ๊ตเหมือนกันครับในในตัวข้าวโอ๊ตเนี่ย นอกจากได้ได้สารที่เป็นพลังงานแล้วเนี่ย มันก็จะมีสารที่ช่วยให้เรานอนหลับได้ง่ายขึ้นด้วยเนาะ แนะนำว่าข้าวโอ๊ตเนี่ย ผสมในลักษณะคล้ายๆเป็น ลักษณะเป็นเครื่องดื่มหรือว่าอาหาร อาหารที่แบบว่าทานง่ายเช่นผสมในนมก็ได้ครับนมวัวหรือนมนมถั่วเหลืองก็ได้ครับอ่าผสมกันเป็นข้าวโอ๊ตเนี่ยครับมันก็ได้สารที่ ได้พลังงานด้วยแล้วก็ได้ได้นมด้วยเนาะอ่า ตัวต่อมาคือนมนมทั้งสองประเภทเนาะอ่า มีใครแพ้นมวัวไหมครับมีใครแพ้นมวัวไหมทานได้หมดเนาะทั้งทั้งนมวัวกับนมถั่วเหลืองเนี่ยสามารถทานได้เลยนะครับทั้งช่วงเย็นหรือช่วงค่ำเนาะหรือใกล้ๆนอนก็ได้นะครับอ่ามันจะช่วยให้เรารู้สึก อ่าสบายท้องแล้วก็ได้ สารอาหารที่เป็นโปรตีนด้วยแล้วแล้วก็ได้สารที่ช่วยให้เรานอนหลับได้นะได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับมันจะทำให้รู้สึกเราเรารู้สึกเราผ่อนคลายแล้วก็ทำให้เรารู้สึกได้หลับได้ง่ายนะครับ อ่าอันนี้เน้นเรื่องช่วงช่วงเย็นหรือช่วงค่ำพี่ทานได้หมดเลยเนาะ นมถั่วเหลืองเหมือนกันนะครับอย่างที่บอก เป็นนมถั่วเหลืองที่เป็นโปรตีนก็ได้หรือ เออจะเป็นน้ำเต้าหู้ก็ได้ครับแล้วแต่หรือว่าจะเป็นนมที่ผสมโดยโดยที่มีถั่วเหลืองผสมก็ได้ครับแล้วแต่นะครับได้หมดเลยเนาะ ทั้งทั้งห้าตัวนะครับอ่ะตัวตัวต่อไปนะครับก็ก็จะเป็นประเภทผลไม้เนาะก็คือส้มนะครับ ส้มเรารู้จักกันเนาะ มันก็จะมีสารที่เป็นวิตามินซีอยู่แล้วในตัวมันเนาะอ่านะครับทานได้เลยนะครับช่วงเย็นช่วงค่ำได้หมดเลยเนาะ ผมแนะนำให้เป็น กินเป็นผลไม้สด ไม่เอาเป็นคั้นนะครับ ไม่เอาเห็ดเป็นคั้นที่แบบ จากกล่องอะไรอย่างเงี้ยครับเอออยากให้กินเป็นคล้ายๆได้เราจะได้สารอาหารที่เป็นวิตามินซีแล้วได้กากใยมันด้วยเนาะมันจะช่วยในระบบเรื่องขับถ่ายของเราด้วยนะครับในส้มเนี่ย ในตัวส้มเหมือนกันครับนอกจากจะมีสารที่เป็นวิตามินซีแล้วก็จะมีสารที่ช่วยให้เรานอนหลับได้ง่ายขึ้นด้วยเนาะเหมือนกันนะครับ อ่าตัวที่เจ็ด อันนี้คืออัลมอนด์อ่าคล้ายๆ ตระกูลถั่วทั้งหลายนะครับ แล้วแต่ครับอันนี้ผสมได้ ทั้งนมทั้ง ทั้งนมทั้งนมถั่วเหลืองได้หมดเลยนะครับอ่า ชงอ่าทานช่วงเย็นหรือช่วงค่ำก็ได้แล้วแต่นะครับ อันนี้นอกจากได้สารที่เป็นโปรตีนแล้วก็จะมีสารที่ช่วยให้เรานอนหลับได้ง่ายขึ้นเหมือนกันเนาะ อ่าครับทั้งเจ็ดตัวนี้ที่ผมพูดเมื่อกี้ เน้นเรื่องช่วงเย็นหรือช่วงค่ำ ได้ครับกินได้แต่ถ้าถ้าเรากลัวเรื่องไขมันสูง พี่เอาไข่แดงออกกินเฉพาะไข่ขาวก็ได้ครับเนาะเออกินเฉพาะไข่ขาวก็ได้ถ้าสมมติว่าเรากินมา สองฟองแล้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะอ่าก็ก็กลัวว่าไข่ไข่ไอไขมันมันเยอะก็พี่ก็ดึงไข่แดงออก เอากินเฉพาะไข่ขาวก็ได้ครับครับ
อย่างคนที่เป็นกรดไหลย้อน
ครับกินได้ครับ
ถ้าสมมติว่าทานตอนเย็นนะห่างกันประมาณสามชั่วโมง
ครับ
ส้มกับนมเนี่ยมันจะถือว่าทำให้ ท้องมันอืด
อ่า คือผมผมผมเน้นว่าทั้งหมดนี้ เราเราเลือกลักษณะคล้ายๆกับว่า ให้ให้สลับหมุนเวียนกันไปทานไปเรื่อยๆเนาะ อ่าส้มหรือนมอะไรเงี้ยครับแต่แต่ทีนี้ถ้าถ้าบางวันเราอาจจะ ทานชนกันใช่ไหมฮะทานชนกันใช่ไหมกลัวว่ามันจะตีกันใช่ไหม
ไม่อย่างเป็นคนเป็นกรดไหลย้อนนะ
ครับ
คุณหมอก็มักจะบอกว่าไม่ให้ทานผลไม้กับนมนะ
อ่า
อย่างน้อยสามถึงห้าชั่วโมงก่อน
ก็ถ้าถ้าเราลักษณะว่ากลัวกลัวว่ามันกรดไหลย้อนใช่ไหมก็กินแบบอาหารประเภทอื่นก็ได้ครับเช่น เช่นน้ำผึ้งอะไรเงี้ยครับอ่าน้ำผึ้งหรือว่า เป็นอาหารที่เป็นโปรตีนเลยไปก็ได้อ่าไข่ไปเลยอย่างเงี้ยครับอ่านะครับ เนาะหรือว่าเป็นถั่วอัลมอนด์ก็ได้ครับอัลมอนด์ก็ได้ครับ อ่าจะมีอีกตัวหนึ่งที่มันหายไปเนาะอันนี้มีอันนี้มีเจ็ดอย่าง อ่าตัวที่แปด ให้ทายกันว่าเป็นอะไร ผมไม่ได้ติดขึ้นผมไม่ได้ติด ผมไม่ได้ติดเออติดเพิ่มขึ้น ตัวที่แปดเป็นอะไรครับ อันนี้มีเจ็ดตัว ให้ทาย ตัวที่เจ็ดเป็นอะไร ใบให้เป็นผลไม้ เป็นผลไม้ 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 อ่ากล้วยครับกล้วย จะกล้วยหอมหรือกล้วยน้ำว้าก็ได้ครับกินได้หมดเนาะในตัวกล้วยเหมือนกันครับคล้ายๆกับส้มเนาะ นอกจากกล้วยนะครับ อ่าในตัวกล้วยนอกจากจะมีวิตามินเกลือแร่แล้วเนาะก็จะมีสารที่ช่วยเรานอนหลับได้ง่ายขึ้นเหมือนกันนะครับ นอกจากมันจะได้อิ่มท้องด้วยนะแล้วก็มันจะได้ได้วิตามินด้วยแล้วก็สารที่ช่วยเรานอนหลับได้ง่ายได้ง่ายขึ้นเนาะ อ่าทีนี้ผมจะพูดถึงเรื่องสารที่ช่วย ช่วยช่วยไอสารที่นอนหลับได้ได้ง่ายขึ้นเนี่ยมันอยู่ในตัวเราทุกคนที่ที่เรา ที่เราอ่าตอนที่เราเข้านอนเนี่ย มันจะหลั่งออกมาตอนค่ำๆตอน ตอนโพเพครับอ่าสังเกตไหมเวลาตอนประมาณสักสามทุ่มอะไรเงี้ยเราเราจะรู้สึกง่วงแล้วเนาะอ่านั่นแหละครับสารตัวนั้นมันจะหลั่งออกมาตามธรรมชาติของเราเนาะอ่าสารตัวนั้นมีชื่อว่า เมลาโทนินเคยได้ยินเนาะอ่านะครับสารตัวนี้มันอยู่ในตัวเราทุกคนนะครับอ่าทีนี้บางท่าน มันฝืน ไปฝืนมันโดยธรรมชาติเช่น ดูทีวี เล่นมือถือเนาะอ่าพวกนี้แหละครับมันจะมีแสงพวกนี้ แสงในตัวมือถือแสงในโทรทัศน์ มันไปบล็อกการทำงานของเมลาโทนินไม่ให้มันหลั่ง มันจะทำให้การนอนหลับของเรามันมีปัญหาเช่น อ่านอนดึกขึ้นนอนหลับยากขึ้นเนาะอ่านี่แหละครับทีนี้เราต้องลด ลดสิ่งกระตุ้นหรือว่าสิ่งที่มันทำให้ ลดไม่ให้มันไปบล็อกตัวนี้ ให้มันหลั่งออกมาตามธรรมชาติเราจะทำให้การนอนหลับของเรามีประสิทธิภาพดีขึ้นเนาะก็คือการหยุดเล่นพวกนี้ หยุดดูหยุดหยุดหยุดดูทีวี หยุดเล่นโทรศัพท์ก่อนนอน ขั้นต่ำอย่างน้อยครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงเนาะ เพราะว่าพอพอเราอยู่เล่นเสร็จแล้วเราสามารถไปทำธุระอย่างอื่นเข้าห้องน้ำห้องท่าอย่างเงี้ยเพื่อเตรียมตัวเข้านอนเนาะ มันจะทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายแล้วก็จะทำให้เราเตรียมตัวเข้านอนได้นะครับ หรืออาจจะเป็น ถ้าเราผ่อนคลายเพิ่มขึ้นก็คือฟังเพลงหรืออะไรครับแล้วแต่แต่ให้ปิดหน้าจอไว้ไม่ต้องไม่ต้องดูไม่ไม่ต้องไปดู ไม่ต้องไปแบบเปิดเปิดเปิดหน้าเออเปิดแสงที่หน้าจอไว้เนาะ ประมาณนั้นนะครับอ่ามันจะทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายไปเรื่อยๆแล้วก็เราจะทำให้เราหลับได้ง่ายขึ้นด้วยเนาะ อ่า ที่ผมที่ผมบอกว่าเออถ้าใคร ถ้าถ้านอนหลับยากขึ้นถ้ามันหลับยากจริงๆก็กินสักหน่อยก็ได้ไม่เป็นไรเนาะแต่ถ้าเราหลับได้เองโดยที่ไม่ต้องไปพึ่งยาดีที่สุดนะครับอ่าถ้ามันหลับเองคือถ้า ถ้ามันนอนหลับได้ภายในสามสิบนาทีแล้วหลับอันนี้ถือว่าปกติสำหรับผู้สูงอายุนะ ไม่จำเป็นต้อง เอ่อแป๊บเดียวสิบนาทีหลับอันนี้อันนี้ไม่ใช่นะครับสำหรับผู้สูงอายุเนี่ยประมาณสักประมาณสักสามสิบนาทีแล้วหลับถือว่าโอเคแล้วเนาะแต่ถ้ามันเป็นชั่วโมง นอนหลับยากอ่าแต่ต้องดูว่ามัน อาทิตย์หนึ่งเป็นหลายครั้งไหมเนาะถ้ามันประมาณ สะเกือบเกือบ สามสี่ วัน ต่อสัปดาห์อย่างเงี้ยอันนี้อันนี้เริ่มเริ่มมีปัญหาละสำหรับผู้สูงอายุ ว่าการการนอนหลับมันจะเริ่มยากขึ้นเนาะถ้าเป็นชั่วโมงนะแต่ถ้าไม่เกินครึ่งชั่วโมงถือว่ายังโอเคอยู่นะครับเนาะ โอเคใครมีปัญหาใครมีคำถามถามได้เลยครับยกมือได้ครับ มีไหมครับ มีอะไรถามคำถามไหมครับ เนาะอ่าหวังว่า สะอาทุกท่านนะครับก็สามารถนำนำเอา อาอาหารที่ผมแนะนำเนาะลองไปทานดูเนาะสลับหมุนเวียนกันไปเรื่อยๆนะครับไม่จำเป็นต้องทานซ้ำกันเรื่อยๆนะสลับหมุนเวียนกันไปเรื่อยๆเนาะอ่ามันจะได้ไม่เบื่อนะครับเนาะ โอเคนะครับก็วันนี้ขอจบการบรรยายไปนะครับขอบพระคุณนะครับขอบคุณมากครับครับครับ อ่าเดี๋ยวผมขอ อ่า อธิบายขั้นตอนการรับบริการนิดนึงเนาะซึ่งเดี๋ยวนะครับ ซึ่งตอนนี้ทุกท่านน่าจะเคยได้ ได้อันนี้ละ อ่า อาจจะเคยได้ได้ได้ฟังมาแล้วหรือว่าอันนี้เนาะคือทุกท่านที่มาที่นี่มันจะมี นะครับ อ่า
แจก
ทุกท่านที่มารับบริการที่นี่ พอพอได้พอมีวันนัดวันนี้เนาะจะมีท่านจะต้องกดไปนำทางข้างล่างครับตู้สีฟ้าเนาะโดยใช้บัตรประชาชนเสียบนะครับทุกครั้งนะครับจะเป็นตึกไหนก็ได้ที่เป็นตู้สีฟ้าได้หมดเลยจะเป็นพปร
เดี๋ยวหมอมาครอบครัวคดีพี่แนะนำว่าเพื่อความไม่ยุ่งยากดีให้หมอเซ็นให้หมดเลย
จักรีทัศมะสอทอหมดเลยนะครับ อ่าถ้า
แล้วค่อยแล้วค่อยเน็ต
อันนี้ตามรอบของของที่ท่านมีใบนัดเนาะ
เออ
สมมติรอบแปดโมงนี่ครับท่านสามารถกดได้หกโมงครึ่งท่านก็กดได้ละ
มันจะต้องตามมันจะลำบากแล้วมันต้องต้องเซ็นก่อนมันจะง่ายมันจะต้องไล่ตามที่เน็ตไปให้มันเซ็นให้หมดมันจะยาก
นะครับ แต่ถ้าเป็น รอบเก้าโมงเก้าโมงครึ่งสิบโมงอันนี้ต้องนะท่านต้องกดรอบเวลา
เออ ถ้าจะให้ดีนะให้ที่เช้าออกมาก่อนแล้วหมอเซ็นปั๊บค่อยไปตามไปแจกตามห้องมันจะง่าย
อ่าเขาจะให้กดตั้งเวลาไว้ ไม่เกินหนึ่งชั่วโมง นะครับก่อนที่จะถึงใบใบนัดท่าน
แต่ถ้าเบิดชุดแรกไปแล้วก็ไม่เป็นไรชุดหนึ่ง
ถ้าท่านมากดก่อนหน้านี้มันจะไม่มันจะไม่ออกนะอ่าต้องแค่ประมาณภายในหนึ่งชั่วโมงนะครับแต่ถ้ารอบเวลาแปด